ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม การเปลี่ยนกรองแอร์นะครับกรองแอร์ในเจ้า Mazda BT-50 PRO นะครับรุ่นนี้นะครับ ดูหน้าตารุ่นนี้ครับรุ่น Pro ครับ รุ่น BT-50 PRO นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ รวมถึง Ford Ranger ด้วยครับ Ford Ranger ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบ นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กันที่ว่า เราจะเปลี่ยนกรองแอร์กันยังไงนะครับเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันละได้เลยนะครับ ครับก็ ไปดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับ แล้วก็อันดับแรกเราก็เปิดไอ้เจ้าเก๊ะนี่ออกมาก่อนนะ ก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะเปลี่ยนเป็นแล้วนะครับแต่นี่คลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้ก็สำหรับคนที่เปลี่ยนไม่เป็นนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าช่างอะไรที่ศูนย์ให้มันยุ่งยากนะครับ แพงซะเหลือเกินค่าช่างนี่ ก็นี่มาดูหน้าตากรองแอร์ก่อน นี่ครับกรองแอร์แท้จากศูนย์กันเลยทีเดียวเชียว ลิ้นพันเนี่ยดีแล้ว นี่ครับ ของแท้นะ ซื้อจากศูนย์เลยครับ โอ้โหมันจะหล่นจริงๆมือก็สั่นหิวข้าว ตากล้องหิวข้าวครับ ไม่ได้กินข้าวทีครับ เพิ่งกลับมาจากทำงาน นี่ครับก็อะไรของเขาไม่รู้ เอ็ม เอ็กซ์ บี อะไรอะไรก็ไม่รู้ Air Pro หาเฮลอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เขามีลูกศรชี้ลงนะน่าจะใส่ ใส่ลงนะ เดี๋ยวก็ไปดูวิธีการใส่กันได้เลยนะนี่ก็คือหน้าตากรองแอร์ นี่ก็รหัส part number ของเขา อะไรของเขาไม่รู้เนี่ย ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูวิธีการเปิดเก๊ะกันได้เลย ครับก็ตั้งกล้องกันก่อนเลย ทำคนเดียวนั่นเนี่ย นี่ครับก็ให้เราบีบเข้านะบีบ ซ้ายขวานะครับตรงนี้ ดูเห็นกันหรือเปล่าตรงนี้นะ ที่นิ้วชี้ กดเข้าไปนะครับกดแล้วก็ลงมาได้เลย นี่ ของจะหล่นนะช่างแม่ง ช่างมันครับ ดูด้านในนะ นี่ครับหน้าตาด้านในนะครับ ก็ให้เราบีบตัวนี้นะตัวนี้มันจะมีที่บีบ บีบออกมาได้เลยบีบแล้วก็ดึงออกมานะ จึ๊บ ติดครับติด นี่ครับดึงออกมาได้เลย นี่ ง่ายๆนะครับสามารถเปลี่ยนเองได้มันก็คือเป็นฝาปิด มาดูด้านในกัน นี่ก็คือหน้าตาเจ้ากรองแอร์นะครับ มาดูซิว่ามันจะสกปรกขนาดไหนนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่เดือนเองนะแต่ว่าซื้อจาก ร้านอะไรทั่วไป แม่งมือเดียวนี่ทำยากชะมัดเลยเดี๋ยวขอ โอ้ฝุ่นครับ ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ ต้องตั้งกล้องกันอีกแล้ว เดี๋ยวมันทำยากนะครับสองมือ แค่สองมือสองนิ้วสอดเข้าไปนะครับแล้วก็บีบออกมาก็ดึงออกมาได้เลย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้โอ้แม่เจ้าฝุ่น ฝุ่นค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย นี่ก็คือเป็นกรองที่ผมซื้อตามร้านอะไรทั่วไปนะ ไม่มี หาเหวอะไรบอกเลย ถ้าเทียบกับกรองแท้นะครับเดี๋ยวจะเทียบกับกรองแท้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ครับนี่ก็เป็นหน้าตากรองแท้นะครับนี่กรองเทียม มันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ดันดูด้านข้างนะครับ นี่คือกรองที่ใช้ไม่กี่เดือนนี้นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนไป เป็นกรองจากร้านประดับยนต์ทั่วไปนะหาซื้อได้มันก็ถูกกว่าศูนย์ไม่กี่บาทหรอก ก็ส่วนตัวแนะนำให้ซื้อของศูนย์ดีกว่านะครับ เพราะไอ้นี่ผมใช้ไปแล้ว ถูกกว่าไม่กี่บาทจริงแต่ว่ามันไม่โอเคนะกลิ่นมัน แปลกๆนะไม่รู้กลิ่นเหมือนเหมือนกับ กระดาษ หมิ่นๆนะ <laughs> พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะ นี่ก็สองสามเดือนเองก็ถอดออกมาดูฝุ่นโคตรเยอะเลยครับ ก็มันเปลี่ยนนะ แต่ถ้าของแท้นี่ที่ผมเคยใช้มาก็ที่ศูนย์ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบนะรวม สองร้อยห้าสิบกว่าๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรวมแวตรวมอะไรด้วยนะ ก็ซื้อของแท้ไปเลยครับดีกว่า ของเทียมไม่โอเคจริงๆหมิ่นชะมัดเลย หมิ่นตั้งแต่เปลี่ยนใหม่ๆเลยครับแต่ว่านี่ก็ฝุ่นเยอะนะใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ก็แนะนำของแท้จากศูนย์นะแพงนิดหน่อย ดีกว่า แล้วก็ไปดูขั้นตอนการใส่กันได้เลย ครับขั้นตอนการใส่ก็ไอ้นี่ของแท้นะก็ มันจะมีตัวหนังสือใช่ไหมครับเราก็หันมาแบบนี้หันแบบนี้นะ หันเอาด้านนี้ด้านที่เป็น ตัวกระดาษกรองนะครับ เรียกไม่ถูกกันนะ กระดาษกรองอะไรสักอย่างเนี่ยที่ไม่มีตัวหนังสือนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ นี่เป็นกระดาษแข็งผมเรียกว่ากระดาษอ่อนก็แล้วกันนะฝั่งนี้ กระดาษอ่อนนะ ให้เอากระดาษอ่อนยัดเข้าไปเลยครับ ให้ตัวหนังสืออยู่ขวางขวามือนะครับหรือว่าซ้ายมือนะ ให้ลูกศรชี้ชี้ลงนะครับ ชี้ลงหรือเปล่า น่าจะลงนะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็นี่ครับเจ้าฝาปิดนี่ต้องระวังนิดนึงครับไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวบีบเนี่ยระมัดระวังนิดนึงมันขี้หักนะครับ ของผมก็เคยเปลี่ยนมาแล้วหักนะครับต้องสั่ง ศูนย์นี่รอกันสองสามวันเลยขอระมัดระวังนิดนึงไอ้เจ้าตัวนี้นะตัวบีบเนี่ย แล้วก็ใส่ก็วิธีใส่ก็เอาตัวนี้เข้าก่อนนะครับด้านซ้ายมือ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ ด้านในนะ ชึบ โอเคครับก็ใส่กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับก็หน้าตาก็จะเรียบร้อยมานี้ ก็ปิดเก๊ะกันได้เลยนะครับ ของหล่นกันเลยทีเดียวเชียวปิดเก๊ะก็เรากดเข้าไป แหมรุ่นนี้มีดีอย่างนะครับมีไฟด้วยนะครับในเก๊ะแม่เจ้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปหน้า สามจุดสอง ลิตรปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เสร็จแล้วก็เอากองใส่เหมือนเดิม รกนิดนึงครับรถ โอเคเป็นที่ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้ที่บ้าน แนะนำนะให้ซื้อของศูนย์หรือว่าถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ ซื้อแบบไอ้ไอ้คาร์บอนนะครับ กรองคาร์บอนอะไรสักอย่างเนี่ยสีดำๆนะ ผมยังหาซื้อไม่ได้เลยแถวสุราษฎร์ไม่รู้ด้านไหนมีขายบ้าง เพราะส่วนมากจะซื้อของศูนย์นะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม